โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูครับผม สิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตพรุ่งนี้นะผมก็คือ เก้าโมงเช้านะผม เกมจะอัปเดต เก้าโมงเช้าจะไม่มีการปิดปรับปรุงนะผม จะมีการอัปเดตเข้ามาเลย ไม่มีการปิดนะโอเค ไม่มีการปิดนะ ก็จะมีบล็อกดอนะผมแล้วก็จะมีบล็อกดอของอ่ายุโรปนะ Club Star ยุโรปนะครับผมอันนี้แล้วก็สอง Club Selection นะผม ก็จะมีบาร์เซโลนาแล้วก็ยูเวนตุสนะอันนี้ก็เปิดแน่นอนนะผม เปิดแน่นอนนะฮะแล้วก็ตรงนี้เลยครับผมนะสองนักเตะนะผมจากยูเว่แล้วก็บาร์ซ่ามาให้เราแลกกันในแบบ eFootball Point นะผม มีโรนัลโดกับกริสมันนะฮะอันนี้ก็ต้องจัดแล้วโรนัลโดคือต้องจัดนะผมนะมาให้แลกฟรีๆอย่างนี้ก็ต้องเอานะผมนะเป็น feature ตัวแรกครับผมโรนัลโดถ้ามาอย่างนี้นะแม่ รอครับผมรอฮะแล้วก็จะมี Matchday นะผม Matchday ก็จะเป็นของอ่า eFootball League ด้วยนะผม eFootball League เป็น Matchday ห้านะผม Matchday ห้ารอบแรกนะฮะวันพฤหัสก็จะมี Matchday ห้ารอบสองนะโอเค รางวัลทั้งหมดก็ในวันจันทร์นี้นะในวันจันทร์นี้รางวัลทั้งหมดก็จะประมาณประมาณประมาณ ประมาณอ่าหกร้อยนะผมประมาณหกร้อยทองแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย eFootball Point นะผมนะน่าจะมาทั้งหมดหก challenge นะหก challenge ให้เล่นกันนะครับผมโอเค ก็ประมาณหกร้อยแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย eFootball Point นะผมนี่ก็เก็บกันไปนะเก็บกันไปก็จะมีอ่า ประมาณนี้ <coughs> นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะมีบล็อกดอมีสอง Club Selection นะครับผมมีอ่านักเตะให้แลกฟรี feature แลกฟรีแล้วก็มี Matchday นะครับผมไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะ Club Selection ก็มาแค่สองทีมเท่านั้นก็ไม่ได้เยอะปกติมาสี่นะครับผมปกติ feature จะมาสี่ทีมนะฮะแต่นี้มาสองแต่มีให้แลกด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น Matchday ของ eFootball League ด้วยนะก็ถือว่าแจกเยอะอยู่นะผมรอบนี้นะแต่วันพฤหัสเยอะกว่านี้นะผม แต่วันพฤหัสเนี่ยจะเยอะกว่านี้นะโอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.